สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้กระดิกอยากจะพามาดูอาชีพเล็กๆในร้านเสริมสวยชนิดหนึ่ง ซึ่งเราเรียกกันว่าการทำเล็บ การทำเล็บไม่ใช่เรื่องขี้เล็บเล็กๆ แต่เป็นเรื่องของการเอาใจใส่ ดูแลรายละเอียดในการทำเล็บ ต้องมีความช่างสังเกตเห็นเป็นงานเล็กๆ แต่สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ดูแลครอบครัวลูกหลานได้เป็นอย่างดี เรามาติดตามกระบวนการทำเล็บของร้านเสริมสวยกันดูว่ามีขั้นตอนเช่นไรบ้าง วันนี้มาพอดี เอ่อกำลังทำเล็บอยู่พอดีครับ เดี๋ยว เอ่อทำไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหมครับ
ได้
ได้นะครับ
<laughs>
ขออนุญาตให้แนะนำตัวหน่อยครับเอ่อชื่ออะไรฮะคุณ
ชื่อในค่ะ
ชื่อนายนะครับ
ค่ะ
แล้วทำร้านเสริมสวยอย่างนี้มานานหรือยังครับ
เป็นเป็นช่างมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
เป็นทั้งมานานนะครับ
ใช่ใช่
คราวนี้ การทำเล็บเนี่ยนะฮะมันมันใช้เวลานานไหมฮะปกติ
ปกติโดยทั่วไปถ้าทั้งมือทั้งเท้าก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะชั่วโมง
อืมหนึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าเราทาเล็บเจลทาอะไรด้วยมันก็จะนานขึ้น
แล้วแต่ขั้นตอนการทำนะว่าลูกค้าจะเลือกทำแบบไหน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วแต่ความยากง่ายของเล็บด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ใช่ถ้าบางคนเขาเล็บเป็นเล็บขบก็จะนานนิดนึงอะค่ะ
อืมครับครับ
แต่ถ้าธรรมดาก็ตัดหนังทำความสะอาดก็ ปกติ <laughs> ใช่
อ๋อครับ นี่ก่อนที่เราจะทำเป็นนี่เราเราไปเรียนรู้ยังไงมาก่อนครับถึงจะได้ทำพวกนี้ได้
เออ อันนี้ถ้าโดยโดยตัวตัวหนูอ่ะไม่เรียนไม่ไม่ได้เรียนมาอาศัยใช่ค่ะ
ฮะ ไม่ได้เรียน อาศัยครูพักรักจำ
ใช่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 ค่ะ <laughs>
อ๋อ แล้วก็ทำทำงานประเภทอย่างเงี้ยทำเล็บทำเสริมสวยอะไรเงี้ย เออมานานกี่ปีแล้วครับ
เออหนูหนูทำมาสิบกว่าปีแล้วค่ะจะยี่สิบปีแล้วค่ะ
อืม อ๋อ แล้วก็ธุรกิจอันนี้คือเราเราทำเป็นลูกน้องเขาหรือเราเป็นเจ้าของกิจการเอง
หนูเป็นลูกน้องเขาค่ะ
อ๋อเป็นลูกน้องเขานะครับ
จ้า
แล้วมันดีกว่าวิชาชีพอื่นยังไงฮะการทำงานด้านเสริมสวยอย่างเงี้ย
มันยังไงอะ
ทำไมถึงเราเลือกทำงานอันนี้ไม่ไปทำงานอื่นทำงานห้างทำงานอะไร งานนี้มันแตกต่างไงหรือว่ามันอิสระมัน
ใช่ใช่ค่ะมันอิสระมันไม่ได้บังคับไอ้ตายตัวค่ะว่าเราต้องเข้ากี่โมงเลิกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ทำมีลูกต้องเลี้ยง <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้องเลี้ยงลูกด้วยอันนี้คือคือ ลักษณะธุรธุรการทำงานเนี่ยมันเหมาะกับเราคือเราได้ดูแล
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกด้วยได้อะไรด้วยนะโอเคครับ นี่การทำเล็บนี่ปกตินี่ เราต้องเริ่มยังไงฮะเริ่มจากการทำงานมาแช่แช่มือแช่เท้าก่อนหรือไงฮะ
ใช่ค่ะต้องต้อง
เพื่อที่จะ
ให้ให้หนังนิ่มจะได้ตัดง่ายใช่ค่ะ
นิ่มเปื่อย อ๋อ
เท้าสวย
สวย เออพอดีลูกค้าไม่ให้เห็นหน้าฮะให้เห็นแต่เท้าก็เลยถ่ายแต่เท้า แล้วเออ ลูกค้าแบบไหนที่จะทำยากอะลักษณะเท้าเล็บแบบไหนที่ทำยาก
ก็ไอเขาเรียกยังไงคนที่เป็นเล็บขบอะค่ะจะยากหน่อยใช่ค่ะ
อืม
เล็บขบหนังขบอะไรอย่างเงี้ยบางคนมาก็
อ๋อ
เป็นหนองมาก็ <laughs> ก็มีใช่ค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมาทำนี่เขาไม่ร้องแย่เหรอ
ก็มีอะค่ะ <laughs> ใช่ค่ะแล้วแต่คน
อื ม แล้วทำไมไม่ปล่อยให้หายก่อนถึงจะมาทำฮะหรือว่าทำได้
อ่าบางคนเขามันมันไม่หายไงถ้าเราไม่ตัดเล็บไอ้ที่มันจิกออกอะค่ะ
อ๋อ คือคือทำนี่ก็เหมือนกับการรักษาไปด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค นี่มองดูว่าการทำเล็บนี่ก็ จริงๆก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นเรื่องแบบง่ายๆเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนไม่เคยทำเลยมาฝึกนี่คิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
คนไม่เคยทำเลยมันก็มันก็ยากนิดนึงอะค่ะ
มาฝึกเนี่ยน่า ยากไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะ มันต้องมานั่งจับกรรไกรท่าไหนตัดไม่ให้ลูกค้าใช่ค่ะ
อืม ไม่ให้เจ็บไม่ให้แบบไปโดนส่วนที่
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่หนังอะค่ะก็จะเลือดไหลเข้าไปอีก
อืม แล้วส่วนไหนที่คิดว่าการทำเล็บนี่ง่ายที่สุดอะ ลูกค้าแบบอะไร
หนังน้อยๆไม่ค่อยมีหนังใช่ค่ะ
หนังน้อยๆ อืม
อย่างอย่าง เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ยากมาก
ไม่ยากมากอ่า
ใช่ค่ะ ก็คือตัดแต่หนัง
อืม เรื่องราคาเนี่ยครับการทำเล็บทั่วไปเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
มัน มันแล้วแต่อะค่ะ
อ๋อแล้วแต่
ใช่ใช่ค่ะ อย่างอย่างของที่ร้านใช่ค่ะอย่างของที่ร้านเนี่ยก็คือทำทั้งมือทั้งเท้า
หมายถึงว่าแล้วแต่ยากง่าย
อ่าไม่ไม่ไอ้ก็ราคาสองร้อยค่ะ
อืม อืม
ก็คือถือว่าถูกมากเลย
ถูกครับ
ใช่
ปกติที่เขาทำกันแพงๆอย่างในห้างร้านที่มีชื่อเสียงอย่างนั้นประมาณเท่าไหร่
ใช่ มันหนูก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่อะค่ะแต่แต่ที่รู้ๆก็คือประมาณก็
เหรอฮะ
หลักพันใช่ใช่ค่ะแต่อันนั้นเขาก็จะมีมันไม่เหมือนร้าน
เป็นพันไหมเป็นหลักพันเนอะ ใช่เขาก็จะต้องบวกค่าสถานที่ค่า
โดยใช่ใช่ ใช่ใช่
ลูกน้องค่าตกแต่งร้านค่าอะไรไปหลายอย่างอืม
ใช่ค่ะ อย่างของร้านที่ที่หนูทำก็เนี่ยถูกแล้วสองร้อย
ก็คือเราทำแบบว่า
ใช่ค่ะ
ทำ คือเรียกว่าทำกันเอาค่าแรงเนื้อเนื้อพออยู่ได้เลยนะไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ว่า
ให้อยู่ได้อะค่ะใช่ ใช่เพราะว่าลูกค้าแถวนี้เขาก็ไม่ได้ว่า มันไม่ใช่ในห้างอะเนาะมันก็ต้อง
อื ม
เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่เข้าใจเข้าใจครับ แล้วอย่างสภาวะหน้าอย่างช่วงโควิดเนี่ยคนมาทำเนี่ยน้อยลงเยอะไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
น้อยค่ะแล้วร้านก็โดนปิดด้วยค่ะ
อ๋อละอ๋อใช่เนอะเขาประกาศปิดใช่ไหมเพิ่งเปิดได้เปิดใช่ไหม
ใช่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  เพิ่งได้เปิดค่ะเพิ่งได้เปิดเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็กระทบอยู่เหมือนกันค่ะ
กระทบอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
แล้วแล้วทาง ทางฝ่ายรัฐบาลมีอะไรมีเขามีชดเชยอะไรไหมฮะหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ก็มีเหมือนที่เขาได้กันนะคะ
อ๋อก็คือได้ไอ้พวก
<laughs> ประกันสังคม
เราชนะเอาประกันสังคมอะไรพวกนี้อ๋อโอเค
อะไรใช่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 
ลักษณะนี้ มี ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงไหมหรือผู้ชายมีมาทำไหมครับ
มีค่ะผู้ชายก็มีค่ะ
มีผู้ชายมาทำด้วยเหรอครับ
มีค่ะ
เพียงแต่ตัดแต่งแต่ว่าไม่ได้ทาเล็บ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมทำทั้งมือเล็บมือเล็บเท้าเหมือนกัน
เล็บมือเล็บเท้าเหมือนกันค่ะเล็บขบเหมือนกันกับผู้ชาย
โอ้นี่ บางบางทีผู้ชายไม่ทราบนะว่าร้านเสริมสวยทำเนี้ยจะได้
ทำค่ะทำทำหมดค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคนะ
มีเล็บก็ทำ
เขาจะแบบกลัวกลัวมากกว่ากลัวกว่าผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวลองขั้นลองลองเล่าขั้นตอนง่ายๆในการทำสมมติเริ่มแรกมาทำนี้ต้องทำไงฮะมาแช่เท้าแช่มือก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อไปฮะ
ก็แช่ไว้สักประมาณห้านาทีสิบนาทีอะค่ะแล้วค่อยถึงถึงจะตัดหนังอะ
ฮะแล้วยัง อ๋อมาตัดหนัง
ใช่ค่ะทำความสะอาด
ตัดหนัง
ตัดเสร็จก็ทำความสะอาด
อ่าแล้วทำไงต่อครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะทาหรือไม่ทาค่ะถ้าไม่ทาก็จะเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยก็เสร็จแล้วค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ ปกติการทำขั้นตอนตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ยนะฮะสมมติว่าเริ่มตั้งแต่ต้นแช่เท้าจนถึงเสร็จเลยเนี่ย ทาเล็บทาอะไรเนี่ยประมาณใช้เวลาเท่าไหร่ฮะชั่วโมงได้ไหมครับ
ถ้ามือถ้าทำแต่เล็บมือก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะบางคนถ้าง่ายๆก็ไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะสี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม อ๋อครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ข้างๆนะคะ ตรงเนี้ย
อืม ก็ต้องใช้ความชำนาญกันนะคนทำเนี่ยไม่งั้นจะต้องไปตัดว่า
ใช่ใช่ค่ะ สายตาต้องดีด้วยค่ะ
เอาเอาแบบแบบว่าตัดเข้าไปมากน้อยขนาดไหนเนอะอืม
ใช่ใช่ค่ะ บางทียังพลาดเลย
อืม
บางทีหนูก็พลาดตัดหนังลูกค้า <laughs> ตัดเข้าเนื้อ
ลู กค้าค้อนนะไหม
ใช่ค่ะตัดเข้าเนื้อ
อืม ที่ต้องใช้ความชำนาญมากนะเนี่ยไม่ง่ายๆแล้วอย่างนี้ปกติคนมาทำที่ร้านมีมีไปทำนอกสถานที่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ก็มีจะจะมีบ้างอ๋อมีบ้างค่ะเพราะว่าบางที
มีบ้างนะ มันอุปกรณ์มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะอ่า
คนที่เขามาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนแก่ในเอื้อเนี่ยเยอะค่ะ
อืม
ก็มีบ้างที่ที่ไปตัดแต่หนูไม่ค่อยได้ไปจะมี เงียบลงเยอะคนเขากลัวโรคเนาะ
เออ
อืม
อืม แต่ก็
กลัวโรคแล้วเงินทองเขาก็ไม่อยากจะ
ใช่ ใช่
ใช้มันถ้าไม่จำเป็น
ไม่ได้ออกไปแต่งตัวที่ไหนด้วยนะมันแบบว่าหลายอย่าง
ใช่ แต่พวกหนูที่ร้านก็ได้วัคซีนกันครบหมดแล้วค่ะสองเข็ม
ปกติการทาเล็บนี่สีที่ติดกับเล็บนี่จะติดนานสักขนาดไหนฮะ
ถ้าสีธรรมดาก็สองสามวันก็เริ่มหลุดแล้วค่ะ
เริ่มอ๋อเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้อ๋อต้องทาบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันอยู่ไม่ทนเหมือนสีเจลอะค่ะ
อืมถ้าสีเจลนี่อยู่ได้นานเท่าไหร่
อืมเป็นเดือนนะคะเนี่ยมันอย่างของหนูเนี่ยสีเจลใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเดือนอืม แต่แบบถ้าธรรมดาก็อยู่แค่สองสามวันเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นข้างที่ทาเสร็จแล้ว
หืม
ก็จะเป็นแบบออกใสๆหน่อยครับ
ตัด
อืมบางที ดูลักษณะการตัดนี้ต้องอาศัยความชำนาญน่าดูเหมือนกันนะเพราะมัน ขั้นตอนนี้คือการตัดหนัง ตามซอกเท้าออกก่อนนะครับ หน้าเล็บเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันมันต่างกับตะไบที่เป็นแข็งๆเป็นเหล็กเนี่ยไหม
ให้ ใช่ค่ะถ้าตะไบแข็งๆเหล็กๆออกมาตะไบข้างหน้าไม่ได้อันนี้มันเป็นเหมือนฟองน้ำอะค่ะ
อ๋อ
ตะไบแบบไอ้เขาเรียกอะไรอะ หน้าเล็บที่มัน หยาบ
อืม
ๆออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ะ ที่บอกว่ามีที่ไหนอะสามไอ้สองร้อยทำขนาดนี้เขาบอกเขาไม่เชื่อ
อันนี้ถูเพื่อที่มันเป็นคราบดำ
ที่ใครไง
ขี้ไคลอะค่ะ
ที่ใครคน
พวกเศษ
ๆอืมเพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้ถูมันนะเนอะ
ใช่บางคนอาบน้ำก็ไป
อืม
คราบสบู่นะ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมันออก
วันนี้บางทีคนก็ไม่รู้นะนึกว่าทำเล็บก็คือทำเล็บนะนี่ก็คือ
อืม
ความละเอียดของช่างนะครับที่จะทำแต่
แล้วแต่ช่างเนี่ยดูนะที่ใครเต็มเลยนะพี่อย่าถ่ายเยอะ
แล้วแต่ช่าง อืม สบู่ธรรมดาแล้วนั่นเองอ๋อ
ขัดใช่ค่ะขัดเศษไอ้พวกวัสลีนที่เราทาไว้เวลาเราทาเล็บมันจะได้ไม่ ทำความสะอาด
ง่ายขึ้นอืม
ใช่ค่ะ ทีนิ้วมันติดกันนะคะต้องใส่อันนี้เพื่อที่จะไม่ให้นิ้วมันติดกันเวลาเราทามันจะได้ง่ายอะค่ะ
อืม แต่มือไม่ต้องเพราะมือกลางได้นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องขูดอีกทีหนึ่ง
บางทีมันมีเศษ
เพื่อให้รับสีได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ได้ไหม ได้เนาะ
ครับ เราก็มาเที่ยวรู้จักกับอาชีพที่เราเห็นอยู่พื้นๆ แต่เราอาจจะไม่เห็นถึงรายละเอียดว่าเขาทำกันอย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกการรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี